ตอนนี้นะคะเราถึงคาเฟ่ Peter Rabbit แล้วใช่ไหมคะยันนะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ เนื่องจากฝนตกแบบสุดพลัง ดูคนข้างๆ <laughs> ฝนตกสุดพลังนะคะ ก็กำลังเครียดอยู่ว่าเราจะถ่ายอะไรยังไงกันได้บ้างไปเดี๋ยวลงไปที่คาเฟ่กันเลย
เราจะลงเหรอ
ต่อไปไม่ลงได้ไงหิวข้าว ก็อยู่กันที่ Peter Rabbit แล้ว ก็คือมาไม่ได้ไกลเลยนะคะ ก็อยู่พุทธมณฑลสายสามเอง ตอนแรกนึกว่าจะไกล ก็ดู map มาเมื่อกี้ขับมาจากราชพฤกษ์แค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ถึงละ ก็ที่ร้านนะคะมาถึงก็คือน่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศของร้าน แต่ว่าตอนนี้เราไปสั่งอาหารไว้แล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆก็หิวกันมาก แล้วเดี๋ยวจะเอาเอ่อหน้าตาอาหารเครื่องดื่มมาให้ดูกันว่าจะน่ากินแค่ไหน แต่ตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือประทับใจมาก เพราะมันดูดูธรรมชาติมาก แล้วก็มีมีน้องไก่เห็นไหม ก็คือมีไก่ มีกระต่าย ห่านใช่ไหม เรียกว่าห่านใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีน้องห่านนะคะ เดินกันในคาเฟ่ขวักไขว่เลย แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศที่เนี่ยก็คือฝนตกนะคะ ก็ปล่อยๆ เราก็จะสู้ <laughs> เราก็จะสู้ เพราะว่ามันน่ารักมาก แล้วก็น้องกระต่ายก็จริงๆจะอยู่ในบ้านกระต่ายนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ทางร้านก็เหมือนแบบใส่กรงน่ารักน่ารักเอาไว้ข้างใน ให้ให้เราได้แบบเออได้ถ่ายรูปได้เล่นกับน้องด้วยนะคะ Peter Rabbit เนี่ยจริงๆอ่ะที่มินมานะ ก็คือเป็นของสะสมชนิดหนึ่งของมินนะคะ ก็คือตุ๊กตา Peter Rabbit ซึ่งจริงๆอ่ะนิทานเรื่องเนี้ยมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะ แล้วพอเสร็จแบบได้ข่าวว่าแบบมีที่นี่อยู่ก็คือต้องมาเพราะว่าที่บ้านตุ๊กตา Peter Rabbit เยอะมากนะคะ มันเป็นนิทานเก่าแก่นะคะ ที่แบบว่าเป็นลายเส้นวาดก็จะมี Peter Rabbit มีครอบครัวนะคะ มีพ่อมีแม่มีเป็นตุ๊กตานะคะ มีเป็ดมีห่านอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาก็เลยน่าจะเป็น inspire ที่เอามาทำคาเฟ่ที่นี่นะคะ เมื่อกี้มีดูเมนูก็มีทั้งสเต็กสปาเกตตี้อาหารจานเดียวนะคะ มีชา มีเครื่องดื่มอาหารขนมต่างๆนะคะ ก็อะไรนะคะ อ้าว มีคนเรียกแล้วก็ไม่พูดด้วย อ่า ก็วันนี้อาย่ากับอันนาก็มาด้วยนะคะอ๋อนอกจาก Mintra Story ก็ยังมีเต้าอ้วงสตอรี่นะคะ ก็ยังไงก็ไปดูกันเพราะว่าทางรอบๆคาเฟ่จะมีบ้านต้นไม้ที่น่ารักมากนะคะ มีห้องนงห้องน้ำมี paint มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรแวะนะคะ แล้วก็ควรพาเด็กๆ มีเด็กๆที่บ้านก็มาที่นี่กันได้นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดื่มด่ำกับเวลาที่อยู่คาเฟ่นี้กันดีกว่าน่ารักมาก ไปกันค่ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเห็นที่ป้ายแนะนำเนาะ ก็จะเขาจะแนะนำเป็นสเต็กไก่ใช่ไหมคะเด็กๆ สเต็กไก่ซอสเห็ดแชมปิยอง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 อานาชอบมาก แล้วก็อาย่าสั่งเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ standard ของอาย่าเลยคือ <laughs> เมนูนี้มีร้านไหนต้องสั่ง แล้วก็เช่นเช่นเดิมนะคะกะเพราไก่ไข่ดาวก็คือของป๊าป๊านั่นเอง ก็คือสั่งเหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรอีกอานา present เร็ว เป็นรูปอะไร เป็นรูปกระต่ายด้วย อ๋อ แล้วก็ของโปรดของอานานะคะ บ้านนี้กินไม่เหมือนกันเลยที่เห็นค่ะ ก็คืออานาจะเป็นยำหมูยอกับลาบนะคะ อันนี้ก็จะออกอิตาเลียนสไตล์ ส่วนป๊าป๊ากับมาม่ากินได้หมดนะคะไปเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเด็กๆหิวกันแล้วค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ Peter Rabbit นะคะ ก็ร้านน่ารักมาก แล้วก็เสียดายที่ตอนนี้ฝนตก เราก็เลยเดินดูได้ไม่ทั่วจริงๆ มีแบบเยอะมาก คือแบบมีทั้งแบบเออเหมือนแอ่งน้ำเล็กๆ มีบ้านต้นไม้ มีสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีบ้านกระต่าย มีกิ้งก่าตัวหนึ่งด้วย ก็มีน้องห่าน มีอะไรอย่างเงี้ย เดินน่ารักไก่เกยเดินกันแบบธรรมชาติมาก แล้วไม่กลัวคนเลยนะ ถ้าใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็อาหารโอเคเลย เด็กๆเบิ้ลข้าวกันไปด้วย เอาเป็นว่าน่ารักนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพยังไงก็ถ้าบ้านไหนมีเด็กๆ พาครอบครัวมาก็น่ามาเลยทีเดียวค่ะ